رمضان كريم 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 شهر
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการ PSU ชวน Talk นะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะ ในช่วงของ สิบ วันสุดท้ายในเดือนรอมฎอนนะคะ เราจะมาพูดถึงในเรื่องของความสำคัญในช่วงของ สิบ วันสุดท้ายในเดือนรอมฎอนนะคะ ซึ่งผู้ศรัทธาเนี่ยจะต้องทำนะคะ ในช่วงของ สิบ วันสุดท้ายเพื่อให้ได้ประโยชน์สูงสุดในช่วงเวลานี้นั่นเองนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะ หญิงก็ยืนอยู่กับท่านอาจารย์นะคะ ที่จะมาพูดคุยในรายการของเราในวันนี้ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะอาจารย์
ครับวะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ค่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะ ให้อาจารย์แนะนำตัวสักนิดหนึ่งค่ะ
ครับ ครับบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วะมุสตะอีน ลาฮาวละวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิอะลีอะซีม ครับ อัลฮัมดุลิลลาห์ครับ ผมอาจารย์อาบิดีนครับ หรือว่าอาจารย์มนุศักดิ์ครับ
ค่ะ แน่นอนค่ะว่าวันนี้เราจะมาพูดถึงในเรื่องของ สิบ วันสุดท้ายในช่วงของเดือนรอมฎอนค่ะ ก่อนอื่นให้อาจารย์พูดถึงที่มาที่ไปของเดือนรอมฎอนก่อนค่ะ
ครับ
ว่ามีความสำคัญยังไงบ้าง
ครับ อัลฮัมดุลิลละห์ครับ เอ่อ ก่อนอื่นก็ต้องชุกรต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ ที่วันนี้เราเอ่อได้มีโอกาสนะครับ พระองค์ให้เราได้มีชีวิตอยู่เอ่อถึงเดือนอันประเสริฐนะครับ รอมฎอนก็คือถือเป็นเดือนในปฏิทินอิสลามเดือนที่เก้านะครับ แห่งฮิจเราะห์ศักราชนะครับ รอมฎอนมีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับ กับผู้ศรัทธาโดยเฉพาะเอ่อในเดือนนี้เองนะครับ มีการ ให้ผู้ศรัทธาหรือว่ามีคำสั่งใช้ให้ผู้ศรัทธาเนี่ยได้ถือศีลอดนะครับ ซึ่งการถือศีลอดนี่ก็คือการงดเว้นจากสิ่งที่ทำให้เสียศีลอด ก็คือการงดการกินการดื่มหรือการมีเพศสัมพันธ์นะครับ
อืม
หรือสิ่งที่ทำให้เกิดการเสียศีลอด กรณีต่างๆเหล่านี้ซึ่งในเอ่อเวลาที่กำหนดก็คือช่วงเวลากลางวันนะครับแล้วก็มีกิจกรรมมีอิบาดะห์ต่างๆนะครับ
อืม
ในช่วงเอ่อของกลางคืนนะครับ ซึ่งเป็นการเสริม ซึ่งท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับ
ค่ะ
ก็เป็นศาสนทูตนะครับ เป็นผู้แทนที่เอ่อได้รับคำสั่งนะครับ ตั้งแต่ฮิจเราะห์ศักราชที่สองนะครับ ปีที่สองการอพยพนะครับ ในเดือนชะอ์บาน ซึ่งเป็นเดือนที่แปดนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็มีคำสั่งให้ถือศีลอดนะครับ ซึ่งปรากฏในอายะห์ในซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์นะครับ ที่พูดถึงคำสั่งใช้ให้ถือศีลอด ก็คือกุติบะอะลัยกุมุสซิยามนะครับ ซึ่งการถือศีลอดเนี่ยได้ถูกบัญญัติมาเช่นเดียวกับคนกลุ่มชนก่อนหน้านี้นะครับ โดยเป้าหมายคือเพื่อที่จะให้ผู้ศรัทธาเนี่ยได้บรรลุ ได้ยำเกรงต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับได้ขัดเกลาตัวเอง การถือศีลอดเองก็มีโบนัสก็มีกิจกรรมต่างๆมากมายนะครับ ตั้งแต่ก่อนสิบวันสุดท้ายละนะครับก็มีการอิอติกาฟมัสยิดบ้างการอ่านกุรอานการกิยามการละหมาดในยามค่ำคืนซึ่งเราอาจจะบอกว่าการละหมาดตะเราะเวียห์นะครับต้องถือศีลอดอย่างไรให้ใกล้ชิดกับอัลเลาะห์มากที่สุดก็คือการที่เรานั้นน่ะต้อง
อืม อืม ค่ะ อืม
สำรวมตนอยู่ตลอดเวลาแม้กระทั่งใครที่เขามาต่อว่าเราท่านนบีก็ให้กล่าวว่าอินนิซออิมฉันถือศีลอดหรือเราเตือนตัวเองว่าเราถือศีลอดนะเราจะไปแบบ
อืม อืมไม่ต้องไปตอบโต้ <chuckles>
ใช่เราจะไปรุนแรงไปด้วยไม่ได้เพราะว่าจริงๆแล้ว ทุกศาสนานะผมเชื่อว่า ทุกศาสนายอมรับว่าการถือศีลอดหรือการถือศีลเนี่ยเป็นวิธีการในการขัดเกลาเข้าใกล้จุดมุ่งหมายของชีวิตโดยเฉพาะผู้ศรัทธานะครับ มุสลิมเนี่ย ถือว่าได้รับความเมตตาอย่างยิ่งนะครับที่อัลลอฮ์เนี่ย สร้างเรามาแล้วบอกเป้าหมายคือเพื่อจะ ปฏิบัติ ศาสนกิจเพื่อที่จะแสดงความเป็นบ่าวต่อพระองค์ และอัลลอฮ์ตะอาลาก็ให้ท่านรอซูลเป็นแบบอย่างแก่เรานะครับ
ค่ะ แล้วก็อันนี้ก็อาจารย์พูดถึงในเรื่องของ หนึ่ง เดือนในช่วงของเดือนรอมฎอนนะคะ เราพูดถึงใน
ครับ ครับ
เอ่อ สิบ วันสุดท้ายของเดือนรอมฎอนกันบ้างค่ะ ว่า
ครับ
เอ่อ ในช่วงของ สิบ วันสุดท้ายนะคะ ผู้ศรัทธาจะต้องเตรียมตัวยังไงบ้างนะคะ
ช่วงในสิบวันสุดท้ายหรือสิบคืนสุดท้ายเนี่ยนะครับก็การอยู่กับตัวเองอยู่เพื่อจะ แสวงหาความใกล้ชิดต่ออัลเลาะห์เนี่ยถือเป็นเรื่องที่เอ่อเป็นโอกาสอันดีอย่างยิ่ง
ค่ะ
นะครับเป้าหมายการอิอติกาฟคือการ หยุดพักหรือพำนักในมัสยิดเพื่อที่จะแสวงหาความใกล้ชิดต่ออัลเลาะห์เพื่อจะปฏิบัติอิบาดะห์เพื่อที่จะได้ทบทวนใคร่ครวญตัวเองนะครับให้มากที่สุดก่อนที่รอมฎอนจะจากไปหรือว่าอ่านกุรอานหรือเอ่อหรือซิกรุลลอฮ์ให้มากที่สุดนึกถึงอัลลอฮ์แล้วในช่วงนี้ช่วงที่อยู่ในช่วงสิบวันอย่างเงี้ยนะครับเราถ้าเราไม่ฉกฉวยโอกาสนี้แล้วหรือว่าท่านที่กำลังรับชมยังไม่ ปิดแล้วก็ไปเปิดกุรอานเพื่อที่จะ ได้เข้าหาอัลลอฮ์นะครับก็ถือว่าพลาดโอกาสอย่างยิ่งนะครับเพราะท่านรอซูลเคยได้พูดถึงว่า คนที่เขาเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องน่าตำหนิเนาะแล้วขาดทุนอย่างยิ่งนะครับเมื่อเขามีชีวิตอยู่ในเดือนรอมฎอนแล้วเขาไม่ได้รับประโยชน์จากรอมฎอนเลยและสิ่งที่น่ากลัวกว่านั้นก็คือ ท่านรอซูลเคยบอกว่าคนที่เขาไม่ได้ประโยชน์จากเดือนรอมฎอนมีคนประเภทหนึ่งก็คืออัลลอฮ์ห้ามเขาไม่ให้ได้รับความดีจากเดือนรอมฎอนนะอูซุบิลลาฮิมินซาลิกนะครับเราไม่อยากให้เราเป็นคนที่เห็นรอมฎอนเป็นแค่เดือนเดือนทั่วๆไปนะครับอยากให้เราเนี่ยได้ เอ่อเห็นคุณค่าของมันเหมือนสิ่งมีค่าครับถ้าอยู่กับคนที่รู้คุณค่าเขาก็จะใช้ค่าเห็นประโยชน์เห็นความประเสริฐบางท่านอาจจะบอกว่ารอมฎอนเนี่ยถ้าเปรียบเหมือนกับแขก
อืม
วี ไอ พี การดูแลแขกนะครับถ้าเราดูแลอย่างเต็มที่แล้ววันที่เขาจะไปเนี่ยเรายิ่งเต็มที่ขมักเขม้นเหมือนที่ท่านรอซูลุลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เป็นแบบอย่างว่าให้เราเนี่ยค้นหาเนาะตะฮัรเราไลละตัลกัดร
อืม
ก็คือจงพยายามค้นหาจงขมักเขม้นที่จะค้นหาคืนไลละตุลกอดร ซึ่งมันก็อยู่ในสิบคืนสุดท้าย และท่านรอซูลก็บอกว่าในสิบคืนสุดท้ายนี่เองนะครับของรอมฎอนเนี่ยถือเป็นช่วงโบนัส
อืม
เพราะว่ามันมีคืนอัลกอดรี คืนที่มีการประทานอัลกุรอาน
แล้วก็สุดท้ายนี้ให้อาจารย์พูดถึงการซากาตนิดนึงค่ะ ในช่วงของ สิบ วันสุดท้ายมีความสำคัญยังไงบ้างอะคะ
ครับก็เรื่อง ซะกาตนะครับซะกาตฟิตเราะห์นะครับก็จริงๆ ตั้งแต่ เข้ารอมฎอนนะครับถือว่าเป็นวาญิบเนาะสำหรับผู้ที่ มีชีวิตแม้ทั้งเขาเกิดนะพอเข้าวันที่หนึ่งเนี่ยเข้าสู่วันที่หนึ่งของรอมฎอนมีการประกาศเห็นเดือนละค่ำนั้นเนี่ยแล้วมีเด็กเกิดมาเนี่ยก็เป็น
ค่ะ อืม
ความจำเป็นแล้วที่ต้องมีการรับผิดชอบเรื่องซะกาตพ่อแม่ก็ต้องที่จะอะไรนะออกซะกาตแทนนะครับให้กับลูกแต่กรณีของการให้การบริจาคเนี่ยมันก็เป็นขึ้นอยู่กับ
อ๋อ ค่ะ
บางคนนะไม่มีความสามารถจริงๆนะครับก็จะเป็นผู้รับ
อืม
นะครับและการให้เนี่ยก็ให้กับคนที่เขาลำบาก คนที่เขายากจนสิ่งที่เราให้เนี่ยนะครับไปเฉลิมฉลองไปมีความสุขร่วมด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นอีกวิธีการในการขัดเกลาแล้วก็เวลาที่สิ้นสุดล่ะ ส่วนใหญ่เราก็จะให้จะเช้านะครับเช้าก่อนวันอีด
อืม
เวลาที่สิ้นสุดก็คือการตักบีรของอิหม่ามหมายว่าอิหม่ามตักบีรก็หมดเวลาแล้วก็คือเริ่มเริ่มเราไม่สามารถจะตรงนั้นก็จะกลายเป็นไม่ใช่ซะกาตละนะครับก็จะเป็นการให้ทั่วไป
อืม ค่ะ
นะครับซึ่งก็มีระยะเวลากำหนดอยู่ของซะกาตฟิตรอนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์นะคะที่มาร่วมพูดคุยรวมไปถึงมาพูดถึงความสำคัญนะคะเกี่ยวกับ สิบ วันสุดท้ายในช่วงของเดือนรอมฎอนค่ะ ขอบคุณค่ะอาจารย์
ครับ
ค่ะ คุณผู้ชมนะคะสามารถติดตามรายการ PSU ชวน Talk นะคะผ่านทางเพจ Facebook มอ ปัตตานีนะคะ PSU PATTANI Campus รวมไปถึงทาง YouTube Channel นะคะ PSU PATTANI Campus ค่ะ ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์อีกครั้งหนึ่งค่ะ ที่มาร่วมพูดคุยในรายการนะคะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
عظيم عظيم. قم للعبادة تلقى السعادة، قم للعبادة تلقى السعادة، تلقى السعادة، تلقى النعيم.